สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับเดินทางกันมาไม่ไกลเลยนะฮะเราตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนนะครับจังหวัดสมุทรสาคร ยืนอยู่กับพี่กุ้งครับสวัสดีพี่กุ้งเลยครับ
สวัสดีครับ
พี่กุ้งจะพาเราทัวร์ครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับและแมตช์นี้เป็นแมตช์ของภาคกลางนะฮะและนี่คือประเดิมร้านแรกเลยร้านอภิวัฒน์อิเลคทริก
ใช่
มาหาพี่อะไรครับพี่กุ้งครับ
พี่ธนวานกับพี่ดุสิต
พี่ธนวันกับพี่ดุสิต
ใช่
ได้ข่าวว่าไปงานยี่สิบปีมาด้วย
อ่าใช่ประทับใจมาก
เลยฮะ
อืมอยากเจอพบอิฐมาก
ถ้าอย่างงั้น <laughs> วันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับในเมื่อไปหาเราแล้ววันนี้ผมมาหาเขาด้วยนะครับแล้ววันนี้พี่กุ้งก็จะเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้ผม
ครับผม
ตลอดทริปเลยตลอดทริปนี้นะครับเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปหาพี่กันเลยเดี๋ยวสงสัยยืนรอเราอยู่แล้วไป
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับร้านอภิวัฒน์อิเลคทริก
ใช่
เขารอเราอยู่ตรงนี้แล้วเพราะว่าเราเตรียมกันไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับคุณผู้ชมครับพี่ธนวันกับพี่ดุสิตไปงานยี่สิบปีมาด้วยใช่ไหมฮะได้ไปลุ้นทองอะไรบ้างไหมฮะ ลุ้นแต่ไม่ได้ใช่ไหมฮะโอ้โหเสียดายมากเลยฉะนั้นวันนี้แล้วจัดแบบ วี ไอ พี First Class มาให้มาลุ้นกันที่นี่เลยดีกว่านะฮะด้วยการเล่นเกมกับรายการของเรานะครับแต่ทีนี้มีทั้งหมดอยู่หกเกม ยากง่ายแล้วแต่เพราะว่าพี่คงจะเลือกเองไม่ได้เพราะว่าต้องให้เต๋าลูกนี้เลือกให้นะฮะเดี๋ยวให้ทอยเต๋าและเล่นเกมกันถ้าได้ก็ได้รางวัลตามที่เกมนั้นบอกแต่ถ้าเสียนี่ฮะพี่กุ้งครับพี่กุ้งเชิญด้านนี้ครับ
ครับ
ถ้าเสียนะฮะ ก็เป็นการบอกรักฝากใจกันเนอะไหนๆพี่กุ้งเขาพาผมมาแล้วเขาเป็นไกด์
อ่า
วี ไอ พี ให้เราสละเวลามาให้เราก็บอกรักฝากใจกับสายห้านิดหนึ่งออเดอร์จานโอเคสิบชุดผ่านรายการตกลงไหมฮะ ตกลงนะครับนี่คุณผู้ชมครับ
ง่าย
นี่โอเคมากๆลูกค้าของเราโอเคอยู่แล้วนะฮะถ้าตกลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมจะให้ ใครเป็นคนทอยดีครับผม ทอยนะฮะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมระวังนะครับบางเกมยากมากๆนะครับพี่นี่เป็นการ <laughs> ผมข่มขวัญไว้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วทอยลงพื้นเลยครับเดี๋ยวกล้องตามไปครับคุณผู้ชมครับไปแล้วฮะไปแล้วครับมาหยุดที่เกมที่
สาม
เกมที่สามคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับอุปกรณ์การเล่นก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่คือการ์ดทั้งหมดแปดใบนะฮะมีโอเคสี่และดูฟรีตลอดชาติสี่นะครับร้านอภิวัฒน์อิเล็กทริกนะฮะถ้าทายถูกทั้งหมดนี้นะฮะก็รับไปทันทีนะครับจานโอเคสิบชุดนะครับแต่ว่าถ้าทายผิดนะฮะพี่กุ้งก็เปิดบิลเลยนะฮะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเทปแรกนะฮะประเดิมนะฮะถ้าแจ็คพอตแตกเนี่ยผมกลับบ้านทันทีเลยนะฮะแสดงว่าวันนี้ไม่ใช่วันของผมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะสามารถพิชิตได้ไหมนะฮะหลังจากรอให้พี่ดูสิตรับโทรศัพท์เสร็จก่อนดีกว่านี่
อ่า
นี่คือเรียลลิตี้เกมเออเรียลลิตี้เกมเราสดๆฮะเราไม่มีการจัดฉากอะไรทั้งสิ้นถ้าดวงดีได้ไปเลย
บรรยากาศสด
พี่คิดว่าใบที่กำลังจะเปิดเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบ
ค่ะ
ใบนี้เป็นอะไรฮะ
เป็นโอเค
โอเคใช่ไหมครับ ไม่เปลี่ยนใจนะฮะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เอาจริงเลยป่ะ พี่ดูสิครับ มีเก่งบ้างอะไรบ้าง พี่ธนวันบอกว่าใบที่กำลังจะเปิดเป็นโอเคพี่เห็นด้วยไหมฮะ เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงจะทราบแล้วว่าใครใหญ่นะฮะร้านนี้ เห็นด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ
ค่ะ
เอาจริงเลยนะครับ คุณผู้ชมครับโอเคครับดูครับมาจานสองชุด ผมชอบพี่จริงๆมันลุ้นนะคุณผู้ชมครับโอเคนะครับโอเคถ้าเป็นโอเคไปต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับไปแล้วโอ้โห นี่คุณผู้ชมครับ ผมว่าพี่กุ้งเอาหมวก แอล เอ็น บี ลงมาก่อน
อ่าได้ไม่มีหมวกโอเคไม่มีหมวก
ค่อยๆค่อยๆทยอยมา เออเอา แอล เอ็น บี ลงมาก่อน
อ่าได้
อ่าแล้วก็ค่อยๆทยอยเอาเครื่องเอาก้านมาใบต่อไปครับเหลืออีกเจ็ดเท่านั้นเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ได้
โอเค
โอเค ยังโอเคอยู่นะฮะ
โอเค
ยังโอเคอยู่นะครับ
เอามาตั้งรอไว้เลยเดิมพัน
อันนี้เอามาตั้งรอมาตั้งรอ มาตั้งรอมาตั้งรอของเขานะ ไม่เอามาให้ไม่เป็นไม่เท่าไหร่ขโมยของด้วยนะ โอเคนะฮะ
เงินก่อน
ยังโอเคอยู่นะครับคุณผู้ชมครับใบที่สองครับถ้าเป็นโอเคไปต่อถ้าเป็นดูฟรีจบแค่นี้เลยครับหนึ่งสองสามโอเคโอ้โห อุ้ยคุณผู้ชมตายแล้ว อุ้ยเนี่ยจานสองชุดออกทำไงเนี่ย ใบที่สามครับใบที่สามครับ
อืม
โอ้ นี่แหละครับคุณผู้ชมอ่าอ่าอ่าเริ่มมีการถกเถียง
เออเริ่มมองหน้า
อันนี้มีประเด็นนะฮะ
โอเคก็ได้โอเค
โอเคนะฮะ
โอเค
โอ้นี่ได้เป็นโอเคนี่ เท่ากับว่าเหลือโอเคแค่สามแล้วก็ดูฟรีตลอดชาติอีกสี่เลยทีเดียวโอ้แจ็คพอตจะแตกไหมคุณผู้ชมถ้าเป็นโอเคก็จบเลยนะฮะคุณผู้ชมครับและผมเปิดเลยครับโอ้โห ตายแล้วเฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชม โอ้แล้วสองชุดเลยนะจานโอเคสองชุดเลยนะพี่กุ้งนี่ยืนตบมือแต่เหงื่อแตกนะ
ดีใจ
อ๋อดีใจแทนลูกค้าเออเราได้แจกใช่ไหมฮะนี่
เออ เออ ใช่ ลุ้นลุ้น
ใบนี้อะไรครับ กลายเป็นผมกดดันแล้วนะฮะตอนนี้
นี่จะถูกนี่แต่พอแตกเลย
คุณผู้ชมครับ โอเคนะฮะ
โอเคก็ได้โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าอะไรไม่เท่าไหร่นะคุณสับยังไงของคุณวะ
เออ ไม่เมื่อกี้ผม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 สับยิกเลยนะโอเคนะฮะ
ค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมครับ กลายเป็นผมกดดันแล้วนะคุณผู้ชมครับ
โอ้
จานสองชุดนะฮะ
พี่ธนวัฒน์แบบน้ำตาเล็ดแล้วดีใจมาก
โอเคนะครับหนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้ย
ใบนี้อะไรครับใบนี้อะไรครับ
อันนี้ใช่ไหมคะดูฟรี
ฮะ ดูฟรีโอ้โห
อ่า
ใบนี้อะไรฮะ
อันนี้ ดูฟรี
ดูฟรีนะฮะ โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมครับ และโอ้โห เกือบไปนะครับคุณผู้ชมครับเส้นยาแดงผ่าแปดจริง ๆ นะฮะใบสุดท้ายเท่านั้นเอง มีดูฟรีมาคั่นอยู่สองใบนะ ไม่คุณผู้ชมครับแต่วันนี้นะครับ รู้สึกว่าพี่ธนวัฒน์กับพี่ดุสิตนี่นะฮะทำให้ผมอะดรีนาลีนหลั่งแต่เช้าเลยนะฮะ ฉะนั้น ถึงแม้ไม่แตกไม่เป็นไร อาจจะต้องออเดอร์จาน สิบ ชุดจากทางสาย ห้า เพื่อบอกรักฝากใจกันเล็กน้อยสำหรับวันนี้นะครับ พบอิทธิ์พิชิตโชคกับพี่ดุสิตและพี่ธนวัฒน์จากร้านอภิวัฒน์อิเลคทริคขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ